สวัสดีครับ ตอนนี้ก็ได้เวลาอาหารเที่ยงเชฟพลแล้วนะครับ หลังจากที่ว่า เชฟพลน่ะไปขายข้าวเกรียบมานะครับ เราก็มาดูกันเลยนะครับว่า อาหารเที่ยงเชฟพลมีอะไรมั่งนะครับ จะเป็นต้มแห้งนะ เครื่องในหมูนะครับ มีทั้งส้นตีนหมูนะฮะ กระเพาะหมูเป็นแผ่นๆอย่างนี้เลยนะฮะ อันนี้ก็ไส้นะ น้ำจิ้มนะฮะ ที่ขาดไม่ได้เลยก็ผักครึ่งไร่นะ อ่ะ สำหรับเชฟพลนะครับ ไม่ต้องคุยเยอะ แดกเลยนะฮะ ก่อนอื่นนะครับขาดไม่ได้เลยนะฮะ เป็นไวน์นะครับนำเข้านะฮะ หมักจาก เหล้าขาว แล้วก็ M150 <laughs> เรียกน้ำย่อยกันก่อนนะครับ เมื่อเปิดฝา โลกก็เปลี่ยนนะฮะ อ่ะ ส่วนไหนก่อนครับโอ้โห ทีมงานนะครับต้มแบบเปื่อยๆเลยฮะ เป็นส่วนขานะ นี่เห็นไหมกระดูกนี่หักอย่างนี้เลยนะฮะ แล้วก็จิ้ม น้ำจิ้มนะ ขาหมูเนี่ยมันจะหนึบๆนะ อร่อยอร่อย เนี่ย มีกระดูกแบบนี้เลย ต่อไปก็ ส่วนนี้นะ ส่วนกระเพาะโอ้โหต้มนี้เปื่อยมากนะ เอามือฉีกไม่ได้ง่ายๆเลยนะ ทีมงาน บ้านไม่มีมีด เปื่อยมาก อันนี้จะเป็นไส้ ทีไส้นะ ทีมงานเขา ตัดให้ แต่กระเพาะ เขาบอกให้ฉีกกินเอง บ้าไปแล้วทีมงานผมนะฮะ เฮ้ยชิ้นใหญ่ไปปะเนี่ย เหนียวหนึบนะ แต่เคี้ยวอ่ะกำลังดีเลย อร่อย ผักครึ่งไร่เลย ดีดี ไส้ก็ดีนะ หมูนี่เป็นขาๆเลยนะ เสาร์อาทิตย์นะครับเชฟพลก็ไปขายข้าวเกรียบนะครับ ช่วงเช้าวันนี้ไปขายที่ ตลาดสุภาวีนะครับ ตอนเย็นวันเสาร์ จะไปตลาดมารวย หรือไม่ก็สังกะสี แต่ถ้าเป็นตอนเช้าเนี่ยจะพฤกษา15หรือตลาดสุธาวีนะครับ ข้าวเกรียบใหม่มาแล้วนะครับตอนนี้มีรส เผือกรสเห็ดหอมนี่อร่อยอยู่แล้วนะมันหวานญี่ปุ่นมันม่วงฟักทองเนี่ยพื้นๆ แต่ตอนนี้มีรสที่อร่อยนะฮะ รสเผือก ติดตามเชฟพลได้เลยนะครับทุกช่องทางเลยนะครับ Facebook หรือว่า YouTube ก็เชฟพลสายแดกนะครับ เป็นเจ้าของร้านข้าวเกรียบเห็ดหอมนะครับ แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์นะฮะ ด้านอาหารนะครับ จะรีวิวอาหารดัง ร้านอาหารดังรีวิวอาหาร ทำอาหาร แล้วก็ รีวิวเรื่องเหล้านะครับ คลิปต่อไปนะครับเชฟพลจะรีวิวเรื่องเหล้านะครับเป็นเหล้าชัยภูมิ เหล้าบ้านเกิดของเชฟพลนี่แหละครับ เพิ่งสั่งซื้อมาได้นะครับ หาซื้อยากมากเลย เดี๋ยวยังไงคลิปหน้าแล้วเรามาดูกันว่า รสชาติเป็นยังไงนะครับเป็นเหล้าชุมชนของชัยภูมินะครับ ผลิตจากอ้อยนะครับ หาซื้อยากมากนะครับ ขนาดผมเป็นคนชัยภูมิแท้ๆนะครับผมยังซื้อไม่ได้เลยนะฮะ ต้องไปสั่งซื้อที่ร้านประวีนนะครับที่สกลนคร แต่ถ้าใครอยากได้นะผมจะ แปะลิงก์ไว้ให้นะครับของร้านนะ เดี๋ยวเรามาดูกัน จะกินแบบใส่กระทิงแดงหรือจะกินแบบค็อกเทล นะฮะฝากติดตามผมด้วยนะครับ กดแชร์กดไลค์กดติดตามให้เทียบคนด้วยคลิปหน้า เหล้าชุมชน จังหวัดชัยภูมิ ทำจากอ้อย ขอบคุณครับ บ๊ายบาย